นี้คัด ห้า กองทุนที่ปันผลต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า ห้า ปีมาให้ดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะ นโยบายการลงทุนในดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ค่ะ ปันผลต่อเนื่องปีละ สี่ ครั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ต้องมีเงินก้อนประมาณ เก้าจุดสาม ล้านบาทค่ะ ตัวที่สองนะคะ นโยบายการลงทุนในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมสุขภาพ ปันผลต่อเนื่องปีละ สี่ ครั้งตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ค่ะ ต้องมีเงินต้นประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ ตัวที่สาม นโยบายการลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะคะ ปันผลต่อเนื่องปีละ สอง ครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ต้องมีเงินต้นประมาณ สิบสองจุดสี่ ล้านบาทค่ะ ที่สามนะคะ นโยบายการลงทุนในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปันผลต่อเนื่องปีละ สอง ครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ต้องมีเงินต้นประมาณ สิบสองจุดสาม ล้านบาทค่ะ ตัวที่ห้านะคะ นโยบายการลงทุนในดัชนี นิเคอิ สองสองห้า ค่ะ ปันผลต่อเนื่องปีละ สอง ครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ต้องมีเงินต้นประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ